สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับปานะคะ วันนี้ปาจะพามาชมบ้าน Sealife หนึ่งนะคะ ในส่วนของบ้านนะคะ เราจะสามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคัน แล้วก็สามารถจอดเลียบหาดได้ตลอดแนวเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนเรื่องอาหารการกินเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เพราะถือว่าเป็นในเมืองระยองหาของกินง่ายมากๆค่ะ เดี๋ยวปาจะพาไปชมความพิเศษของบ้านหลังนี้ก็คือบ้านหลังนี้มีดาดฟ้าด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในบ้านนะคะ ด้านหน้าจะมีโต๊ะสำหรับนั่งทานอาหารด้วยหนึ่งโต๊ะ แล้วก็ปิ้งย่างได้ พอเข้ามาในห้องโถงจะมีแอร์นะคะ แล้วก็ยังมีโต๊ะอาหารให้อีก มีโซฟาขนาดใหญ่ ด้านโถงกลางจะมีที่นอนสำหรับสองท่าน ในส่วนของห้องนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ มีเครื่องครัวให้ครบเลย ด้านนี้จะเป็นห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนอนที่หนึ่งสำหรับสองท่าน แล้วก็ยังเสริมได้อีก แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ส่วนห้องนอนที่สองจะอยู่ข้างๆกันเลยค่ะ สำหรับสองท่าน แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเช่นกัน วันนี้ปาก็พาชมบ้าน Sealife หนึ่งครบทุกซอกทุกมุมแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันหลังต่อไป บ๊ายบายค่ะ